เครื่องจักรกลสำหรับการดูแลบำรุงรักษาข้าวนั้น เครื่องหว่านเมล็ดข้าวที่ได้กล่าวถึงในหัวข้อ เครื่องจักรกลเกษตรสำหรับการปลูกข้าว สามารถนำมาใช้ในการหว่านปุ๋ยได้ เนื่องจากมีลักษณะการทำงานแบบเดียวกัน โดยถังบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าว สามารถบรรจุปุ๋ยเม็ด และหว่านลงในแปลงนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ฉีดพ่นสารเคมี โดยเป็นแขนฉีดพ่นสารติดสองข้างของตัวรถ สามารถกางออกเพื่อฉีดพ่น และเก็บแนบข้างตัวรถได้เมื่อไม่ใช้งาน ซึ่งมีความกว้างโดยรวม สิบแปด เมตรประสิทธิภาพการทำงานในการฉีดพ่นสารนั้น สามารถฉีดพ่นได้ถึง ยี่สิบห้า ไร่ต่อชั่วโมง จึงทำให้ประหยัดเวลา แรงงาน ช่วยลดต้นทุนจากการจ้างแรงงานและการสูญเสียเวลาลงได้เป็นอย่างมาก